สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 มกราคม 2565 นะครับ เซ็ตก็ลบอยู่ 1.45 อยู่ที่ 1,639.09 จุดนะครับ เซ็ตก็ sideway down นะครับ เราจะมาสแกนหุ้นกันนะครับ โดยที่เราจะใส่ condition แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นค่าใหม่นะครับ หมายความว่าจะทำให้เห็นว่าจะตั้งแต่เริ่มต้นในการสแกนเราจะตั้งค่ายังไงนะครับสำหรับตัว Aspenmobile นะครับก่อนอื่นเลยก็เข้ามาที่ตัว My Screen Scanner นะครับ แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกนะครับ กดตรงเครื่องหมายบวก กดเข้าไป แล้วก็ตั้งชื่อที่เราต้องการนะครับ เช่นเราตั้งว่า set นะครับ แล้วกด save นะครับ แล้วพอกดเสร็จปุ๊บเขาก็จะเข้ามาที่หน้าเลือกนะครับ ก็เขาก็จะมีตลาดใหม่กับตลาดเซตให้นะครับ เราก็เลือก add curtain curtain criterion นะครับสำเนียงอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ เราก็มาที่ price and volume นะครับ ตรงเครื่องหมายชี้ลงนะครับ แล้วก็เลือกตรงคำว่า last นะครับ เราก็จะใส่ว่าราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น price and volume action นะครับ เราจะเลือกว่าจะต้องใส่ตั้งแต่ราคาเปิดหรือราคาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็กด done เข้าไปนะครับ กด done ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอาราคาตั้งแต่ 0 ถึง 10 บาทแล้วกันนะครับ 0 ถึง 5 บาทแล้วกันฮะ แล้วก็เอาราคาปิดล่าสุดนะครับ ให้มีราคานั้นต้องประมาณน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับราคาสูงสุด หรือจะเอาราคาที่เอาราคาน้อยกว่าหรือเท่ากับราคาน้อยกว่าหรือเท่ากับเอา high หรือเอา open ดีเอาเป็น high น้อยกว่า high ก็เอา pre high แล้วกันนะครับ แต่แล้วอันนี้ยังไม่พอนะครับ เราต้องใส่ตัว indicator ตัวอื่นๆนะครับ ก็ไปที่ technician technical analysis นะครับ ใส่อันแรกก็จะเป็น Bollinger Band นะครับ เราก็ใส่ Bollinger Band อันแรกเข้าไป เราก็เลื่อนมาใส่ Linear Regression นะครับ แล้วก็ Parabolic SAR นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยืนยันทั้งหมดว่ามีแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็มีกรอบมีรูปภาพให้เราดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็เป็น basic ก็จะเป็นโค้ดนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาราคาโค้ดนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็ยังเหลืออีกตัวนะครับ ก็ต้องใส่ตัว Real Body Green นะครับ ก็มาที่ Candlestick นะครับ value นะครับ ก็ใส่ real body เข้าไปตรงคำว่า real body นะครับ แล้วกด done นะครับ ก็ real body ก็จะเป็น green นะครับ แล้วก็เลือกตรงเป็น trade นะครับ จะเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ แล้วก็กด save แล้วกด run screen ก็จะออกมาเยอะแยะเลยนะครับค่า 5 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยที่เราเลือกดูตัวนี้นะครับ เป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับก็จะเห็นว่าจากตรงนี้กำไรจากตอนนี้ราคาปิดอยู่ที่ประมาณสัก 4.72 นะครับ ก็คือตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือเป็นกำไรนะครับ คืออันนี้เราจะเข้าเก็งกำไรนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราดูจากตัว linear regression ราคาจะอยู่ในกรอบหรือออกนอกกรอบนิดหน่อยนะครับ ราคาส่วนใหญ่จะอยู่ในกรอบหรือออกนอกกรอบนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นราคาตั้งตรงนี้ก็เป็นจุดกลับตัวของ linear regression นะครับ เดิมทีเขาจะ sideway down ลงมา พอเขากลับขึ้นมาด้านบนนี้เขาก็กลับตัว linear regression ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เลยเห็นว่ามันอยู่นอกกรอบมากไปหน่อยนะครับ แล้วก็พอเข้ามาในกรอบเขาก็อยู่ในกรอบวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบนะครับเพราะฉะนั้นพอขึ้นมาขานี้พอชนกรอบด้านบนเขาก็เทลงมาด้านล่างนะครับแต่มาถึงด้านล่างเขาก็ตัวเทขึ้นไปด้านบน ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปชนด้านบนเหมือนเดิมนะครับ คือที่ราคาประมาณสัก4จุดราคาประมาณสัก 4.95 นะครับ เป็นแนวเทรดเดิมนะครับ 4.95 นะครับ เป็นแนวเคยขึ้นไปเติมเดิมนะครับ เป็นเทรดที่เดิมๆนะครับ 4.95 เป็นจุดแรกที่เขาจะเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้จากจุดนี้ถึงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเก็งกำไรนะครับที่จะได้กำไรนะครับ เพราะว่ามีการบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band นะครับ แล้วก็มีการ sideway up ขึ้นไปตามเส้นของ Bollinger Band แล้วก็อยู่โซนบนของ Linear Regression นะครับ ก็รอดูนะครับว่าตัวนี้ทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะครับ ก็จะทำกำไรจากจุดเดิมที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับสำหรับ AWC นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว HPF นะครับ HPF ก็ราคาก็เหมาะสมนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ก็คือเราต้องเข้านะครับ เนื่องจากว่าเขาบีบ Bollinger Band เข้ามานะครับพอบีบ Bollinger Band เข้ามาแล้วราคายืนเหนือยืนโซนด้านบนของ Bollinger Band เพราะฉะนั้นแล้วก็มีตัว Parabolic อยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปที่ 4.81 นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเข้าที่ประมาณสัก4.66 กำไรที่จะได้ก็คือ 4.81 นะครับ ก็คือเขายังไงเขาจะวิ่งขึ้นไปชนตัว linear regression ด้านบนนะครับ แล้วยิ่งบีบเข้ามาแบบนี้ตัวนี้ก็ถือว่าเข้าได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ก็คือดูจากแนวเดิมก็คือถ้าว่ามี Bollinger Band บีบตัวเข้ามาปุ๊บ แล้วราคาอยู่โซนบนอยู่ด้านเส้นด้านบนนี้ก็คือว่าเขาจะไหลตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็กำลังจะไหลขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เราก็ต้องเล่นหุ้นขาขึ้นนะครับ เราต้องเล่นหุ้นขาขึ้น เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะไหลขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นหุ้นที่ขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ท่านก็มีกำไรอยู่ที่จาก 4.66 ขึ้นไปถึง 4.82 ก็กำไรกว่า 0.2 จุด ถือว่าดีมากนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นแนวโน้มขาลงนะครับทำกำไรระยะสั้นนะครับทำก็ประมาณสักจาก 46 นะครับ ไปที่ 68 0.64 ถึง 0.68 นะครับ ก็กำไรนิดหน่อยนะครับ ท่าน มีอยู่ก็คัดออกนะครับแต่เกิดท่านไม่คัดออกท่านก็จะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็เป็นหุ้นแนวโน้มขาลง ซึ่งเราไม่สนใจไม่เล่นนะครับเราจะเล่นหุ้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับอันนี้ก็มีราคาวันนี้มีโอกาสราคาพุ่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับจากแท่งเทียนเดิม ซึ่งมีไส้เทียนยาวด้านล่างนะก็หมายความว่าในวันถัดไปราคาจะพุ่งขึ้นแม้ว่าตัวนี้มีราคาจะพุ่งขึ้น แต่ก็ราคาก็กรอบใหญ่โดยรวมเขาจะ sideway down เพราะฉะนั้นยังไงก็กำไรนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นตัว sideway down นะครับเราจะเล่นเฉพาะหุ้นที่ sideway up ขึ้นไป ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตัว PJW นะครับก็ราคาก็จะ sideway ลงมานะครับนี่ก็จะมีโอกาส sideway down ลงมานะครับเนื่องจากว่าราคาเกินเส้น linear regression ไปนะครับก็อย่างตรงนี้นะครับเขาก็จะขึ้นดีดขึ้นไปแล้วเขาก็ sideway down ลงมานะครับมาอยู่ในกรอบแล้วก็ sideway แล้วก็ sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าตัวนี้ราคาอาจจะเป็นการกลับกรอบก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีเปิดเขียวขึ้นไปด้านนี้นะครับพอเปิดเขียวขึ้นไปก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ PJW นะครับ ก็ยังมีโอกาสหนึ่งที่เขาจะกลับตัวขึ้นไป แล้วก็กลับด้าน linear regression ให้ไปด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ภาวนาให้เขากลับตัวขึ้นไปได้ อันนี้เราก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับ ตัวนี้ว่าจะเป็นลงมาตลอด หรือว่าจะกลับด้านของกับแนวทางของ linear regression นะครับ นี่ก็ให้จับตาดูนะครับ PJW นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ยังอยู่ในกำลังจะขึ้นไปนะครับ ก็คือ แบบนี้ก็หมายความว่ามีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนะครับ ก็หมายความว่าราคาหุ้นจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ราคาก็จะมาที่ประมาณจากราคา 4.04 จะขึ้นไปที่ 4.19 นะครับ ราคาเป็นจังหวะที่เราจะเข้าทำกำไรนะครับ ถ้าเข้าทำก็ทำตัวนี้ระยะสั้นๆนะครับทำกำไรระยะสั้นๆพอถึง 4.12 หรือ 4.19 ก็ cut loss ออกหรือ cut profit ออกนะครับ ก็ทำกำไรระยะสั้นนะครับตัวนี้นะครับ ตัว CPH ตัวนี้ก็ทำกำไรระยะสั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขามีพาราโบลิกกดทับอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นราคาก็คงไปไม่ไกลนะครับ นี้ก็มีราคาประมาณสั้นๆนะครับเก็บกำไรเล็กน้อยนะครับเราก็ผ่านไปนะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับว่าเขาอยู่ในกรอบนะครับ ก็จะให้ดูว่ายังไงก็ต้องอยู่ในกรอบ linear regression นี้นะครับ ไม่ว่าจะขึ้นจะลงยังไงนะครับ ก็อยู่ในกรอบนะครับ sideway นะครับมาอยู่ในกรอบเป็นจุดเปลี่ยนจังหวะจุดเปลี่ยนของราคานะครับ ตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนของจังหวะราคา เขาก็เลยแบบ กลับด้านของ linear regression นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ sideway down เราก็อย่าไปสนใจนะครับ ตัวนะครับก็เป็น Demco ก็ sideway down ประเด็นก็คือว่า เขามีการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นั้นก็หมายความว่าราคากำลังจะกลับด้านก็ได้นะครับ ก็คือว่าเขาจะกลับตัว linear regression นี้นะครับ โดยราคาจะพุ่งมาชน สุดตรงนี้นะครับพอชนเสร็จก็จะพุ่งเลยขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่งกลับด้านนะครับเราก็ดูว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้เนื่องจากว่าจะหมดกราฟ time frame หมายว่าหมดจังหวะการนับกราฟนะครับ1 2 3 4 5 เป็น A B C นะครับตัวนี้ก็กำลัง sideway จะมาชนด้านนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าอาจจะกลับอาจจะใกล้แล้วนะครับก็อาจจะมีการพุ่งลงต่อนะครับก็เป็นหุ้น sideway down นะครับเดมโก้ก็ทำกำไรก็ทำกำไรระยะสั้นนะครับรอจังหวะที่เขาดีดกลับขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับมาที่แถว 4.07 นะครับทำกำไรระยะสั้น CH ครับทำกำไรระยะยาวนะครับทำกำไรระยะยาวก็คือว่าจากตอนนี้ราคาจะอยู่ประมาณสัก 3.70 นะครับแล้วตัวมีแท่งเทียนมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปก็คือวันนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็ทำสร้างฐานหมายความว่าเขากำลังทำ sideway มาด้านข้างเพื่อสร้างรากฐานก่อนนะครับก็จะ sideway ราคามาเรื่อยๆนะครับราคาก็จะมาประมาณตกมาแถวๆนี้นะครับแล้วก็ค่อยดีดขึ้นไปที่ 4 บาทกว่าตัวนี้ก็ถ้าเกิดเข้าทำกำไรก็เข้าทำกำไรวันนี้ก็ทิ้งราคาทิ้งยาวเลยนะครับเพราะว่าราคาก็ sideway up ขึ้นไปวันนี้อยู่ที่ราคา 3.3.6 3.72 3.70 ก็ทิ้งยาวต่อไปราคาจะขึ้นไป 4 บาท 5 บาทนะครับสำหรับตัว CH นะครับตัว JAS นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับโอ้โหทำกำไรได้เลยนะครับตัวนี้ถึงเขาจะเปิดร่วงลงมานะครับตัวนี้เขาเปิดร่วงลงมาเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เป็นวันแรกที่มี parabolic ชน parabolic เด้งขึ้นไปด้านบนนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสนะครับหมายความว่ามีโอกาสที่จะดีดกลับราคาขึ้นมาที่ประมาณ 4.08 นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 3.58 นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก็งกำไรระยะยาวได้นะครับก็คือเข้าวันนี้ก็อีกประมาณ 3-4 เดือนค่อยมาดูว่าตอนที่เป็น 4 บาท 5 บาท 6 บาท ก็ค่อยไปวางแผนกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะทำยังไงกับกำไรที่ได้มานะครับถ้าเกิดท่านที่ กะจะเก็งกำไรระยะยาวก็เข้าตัวนี้ได้นะครับ Jazz นะครับก็มีโอกาสจะเด้งกลับขึ้นไปตอนนี้ราคาจาก 3.58 ขึ้นไปที่ 4 บาทกว่าๆนะครับ 4.06 4.00 นะครับสำหรับ Jazz ตัวนี้เป็นแนวโน้มขาลงนะครับกำไรระยะสั้นนะครับก็คือจากราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 3.36 นะครับเขาก็จะเด้งขึ้นไปประมาณ 3.46 นะครับ36ถึง46นะครับราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ทำกำไรระยะสั้นพอถึง 3.46 ก็คัดขายออกนะครับแล้วก็เล่นตัวอื่นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับคือถ้าจะเล่นหุ้นไม่เสียคือเราต้องตั้ง cut loss หรือตั้ง cut profit ไว้ในใจนะครับเราก็รอดูนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสัก 3.13 นะครับแล้วราคากำไรที่เราเก็งไว้ก็คือ 3.47 นะครับคือจากตรงนี้เด้งขึ้นไปตรงนี้ก็คือเป็นกำไรนะครับนั้นตัวนี้ก็มีการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band ก็ราคาก็ยืนอยู่เหนือทั้งโซนบนของ Bollinger Band แล้วก็โซนบนของ Linear Regression ก็หมายว่าราคาจะต้องวิ่งขึ้นไปด้านบนแน่นอนนะครับจาก 315 นี่จะวิ่งขึ้นไป 3.47 อันนี้คือกำไร ตัวนี้สามารถเล่นเป็น VI ได้เลยนะครับ ก็คือว่าถ้าวางเงินไว้สักปอนจำนวนหนึ่งในเดือนนี้นะครับ เราก็ทิ้งไปอีก 3-4 เดือน ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป 3 3.60 3 4 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือยาวได้นะครับสำหรับ TRT นะครับพอร์ตก็ ทำกำไรระยะสั้นนะครับ เนื่องจากว่า sideway down นะครับวันนี้ก็มีโอกาสจากแท่งเทียนล่าสุดที่เราเห็นก็จะเห็นว่ามีไส้เทียนด้านล่างยาวกว่า นั่นก็หมายความว่าในวันนี้โอกาสที่ราคาจะมีมากกว่าเดิมนะครับ ก็อยู่ที่volume ด้วยนะครับ ถ้า volume เข้าราคาก็จะมากกว่าเดิมดีดตัวขึ้นไปนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 2.70 นะครับ แล้วก็จะดีทำกำไรขึ้นไปที่ประมาณ 2.64 84 นะครับ จาก 2.60 ถึง 2.84 85 86 นะครับ ก็ถือว่าเป็น gap กำไรที่ระยะสั้นนะครับ ก็อย่าถือนานนะครับสำหรับตัวพอร์ตนะครับ ตัวโมโนนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็มีการย่อตัวลงมาจะอยู่ในกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถ้าเกิดท่านยังไม่มีก็เข้าเป็น VI ไว้ได้เลยครับ ราคาก็จะไหลขึ้นไปที่ 3 บาท 3 บาท 4 บาทไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 2.51 นะครับ 2.50 นะครับ ก็ราคาก็จะตกลงมานะครับ ก็จะตกลงมา ก็โมโนก็ยังถือว่าเป็น VI ระยะยาวได้นะครับ ราคาก็จะค่อยๆเคลื่อนขึ้นไปที่จาก 2 บาทเข้าไป 3 บาทสำหรับโมโนนะครับ ตัว NNCL NNCL ก็ทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณสัก 2.52 นะครับ แล้วกำไรที่กะได้ก็จะอยู่ที่ 2.57 นะครับ ก็คือกำไรอยู่ที่ 0.07 0.05 นะครับอย่างนั้นก็ทำกำไรระยะสั้นนะครับ เพราะว่า linear regression sideway down นะครับ เหลืออีกเยอะเลยครับ ตัว AAW นะครับ ก็ทำกำไรระยะสั้นนะครับ เนื่องจาก sideway down นะครับ ผมจะพูดให้ดูเร็วๆนะครับ ตัวไหนเป็นตัวไหนก็พิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็มี AAV วันนี้ก็มีโอกาสราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาที่ 2.45 นะครับ ก็ราคาก็น่าจะพุ่งขึ้นไปที่ 2.50 แล้วก็เป็นทำกำไรระยะสั้นนะครับ ยังไงก็ตั้ง cut loss ไว้ด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วเราก็ต้องตั้ง cut loss เหนือขึ้นไปเวลาราคาขึ้นไปนะครับ ยังไงอย่าลืมตั้ง cut loss ทุกครั้งนะครับหรือเราต้องเข้าที่เท่าไหร่ เราก็ต้องตั้งไว้ว่าเราจะเอากำไรที่เท่าไหร่ แล้วก็ cut ออกจากตรงนั้นประมาณ 10%นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านระมัดระวังไปด้วยนะครับ แต่ละตัวที่เข้าไปต้องมีการตั้ง cut loss นะครับ อย่างตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นเราเข้าที่ตรงประมาณสักราคา 2.31 นะครับ แล้วราคามันวิ่งขึ้นไปที่ประมาณ 2.55 อย่างนี้เราต้องตั้ง cut loss ไว้นะครับ ว่าเราจะต้อง cut loss สัก 10%ก็อยู่ที่ 2.
2.550 ประมาณนี้นะครับเพราะเพื่อป้องกันไว้ว่าเราจะ cut profit ออกนะครับก็คือเราจะตัดเอากำไรออกมานะครับแต่ถ้าเกิดท่านพึงพอใจที่จะเป็น VI นะครับท่านก็ต้องรับให้ได้ระหว่างที่เขา sideway down ลงมาชนตัว 2.12 ให้ได้นะครับพอเขากลับมา sideway down ลงมาชนที่ 2.12 แล้วเขาจะเด้งขึ้นไปที่ 3 บาทนะครับตัวนี้ตัว K นะครับก็ราคาก็ sideway down ขึ้นไปก็จะ sideway ออกมาทั้งที่ 2.27 แล้วก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น VI ได้นะครับพอจะเข้าใจใช่ไหมครับว่าเป็น VI ก็คือท่านจะต้องถือยาวนะครับถือยาวราคาก็จะยาวขึ้นไปถึง 3.23 แต่ในระหว่างก่อนหน้านั้นคือราคาก็จะมีการ sideway มาชนด้านล่างนะครับก็คือถ้าท่านซื้อตอนนี้ท่านก็จะเหมือนจะขาดทุน แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วราคาจะวิ่งขึ้นไปที่ 3.20 นะครับก็ยังคงเหนือกว่าราคาที่ท่านเข้าปัจจุบัน ท่านเข้าปัจจุบันก็ราคา 2.3130 อย่างเงี้ยท่านก็เข้าวันนี้ก็ท่านก็อาจจะทิ้งไว้ยาวไปเลยนะครับ แต่ถ้าท่านไม่พอใจท่านก็อาจจะขายในระยะสั้นๆ คือ cut profit ออกก็คือราคาก็อยู่ประมาณสัก 2.65 นะครับ แต่ท่านไม่อยากจะเข้าขายซื้อขายบ่อยๆ ตัวนี้ก็ซื้อทิ้งไปเลยนะครับ แต่ต้องกั้นใจนะครับ ระหว่างระยะเวลามันจะไหลลงมาที่ 2.12 อะไรประมาณนี้ ท่านก็ต้องดูจังหวะของเขายังคงอยู่ในกรอบ linear regression หรือเปล่า ถ้ายังอยู่ในกรอบเราก็ปล่อยไปได้เลยนะครับ แล้วให้เขาก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปที่ 3.2120 นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ อันไหนสั้น อันไหนยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นระยะยาวได้นะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นมาชน linear ตรงนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดราคาก็อาจจะต้อง sideway down ลงมานะครับเนื่องจากชนด้านบนแล้วครับก็จะค่อย sideway มานะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดท่านเข้าแล้วก็อาจจะถือยาวได้นะครับ ราคาก็จะขึ้นไปที่ 2.5 นะครับ 2.5 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 2.3 ตัวนี้ก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะไต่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 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็พิจารณาดูนะครับ อย่าลืมตั้ง cut loss นะครับ ทุกครั้งที่ท่านเข้าท่านต้องตั้ง cut loss นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปที่ประมาณ 2.560 ราคาใกล้สุดก็จะเป็น 2.47 นะครับ ตัวนี้ลักษณะไส้เทียนคือมีไส้เทียนยาวด้านล่างนะครับ ก็หมายความว่าในวันในตลาดที่จะเปิดนี้ก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 2.32 นะครับ หรือ 2.36 นะครับท่านก็รอเข้าแล้วท่านก็เก็งกำไรก็จะได้กำไรช่วงสั้นๆนะครับ แต่ถ้าท่านอยากถือยาวท่านก็ต้องกัดฟันนะครับ เวลาเขาย่อตัวลงมาที่ 2.06 ตัวนี้ก็คือเขาจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ คือชนตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะ sideway down ลงมาตรงนี้ แล้วเขาก็จะวิ่งขึ้นไปที่ 2.65 เหมือนเดิมนะครับในท่านต้องกั้นใจนะครับ เพราะว่าจะเป็น VI มันต้องถือยาวนะครับ ยังไงท่านก็ควรจะทำใจนะครับ เวลาถ้าเกิดเขาจะตกลงมา แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่อยากจะดูราคาที่ตกต่ำอย่างนี้ท่านก็ตั้ง cut loss นะครับ ก็คือ หรือถ้าตอนนี้ท่านก็รอให้เขาตกลงมาที่ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วท่านก็ค่อยซื้อ หรือว่าท่านจะเก็บรายชื่อพวกนี้เอาไว้ แล้วก็รอจังหวะที่เขาวิ่งลงมาถึงตรง 2.10 หรือ 2.206 อะไรพวกนี้นะครับ เราค่อยเข้านะครับ พอเข้าเสร็จราคาจังหวะก็จะดีดกลับขึ้นไป PP นะครับ PPP นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะกลับดีดกลับขึ้นไป เป็นแท่งเทียนไส้เทียนยาวด้านล่างนะครับ ก็หมายว่าราคาก็อาจจะดีดกลับขึ้นไป เนื่องจากเปิดลงมาเป็นสีเขียวนะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็จังหวะที่จะได้กำไรก็คือจากราคาปัจจุบันก็คือประมาณ 2.20 นะครับ ก็จะเด้งกลับเข้าไปที่ 2.65 นะครับไอ้0.55 นะครับ 2.55 นะครับ ก็จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็จะเป็นกำไรนะครับดังนั้นตัวนี้ก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง 2.55 นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ทำกำไร หรือยังไงก็คือก็ถือยาวไปนะครับ ราคาก็จะประมาณกว่าจะขึ้นไปถึงก็ประมาณอีกหลายอาทิตย์นะครับอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ถัดๆไปนะครับ ราคาก็จะขึ้นไปที่ 2.60 นะครับ CS นะครับ ตัวนี้เป็นขาลงนะครับ แต่ตอนนี้เป็นขาลงที่ยังคงมีจังหวะที่จะทำกำไรได้นะครับ ก็คือทำกำไรระยะสั้นนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2.1 กว่าๆนะครับ ก็จะวิ่งขึ้นไปที่ประมาณ 2.4 ก่อนที่จะเด้งลงมานะครับ หรือจะ sideway ไปด้านข้างที่ 2.3 2.27 นะครับ ตอนนี้ก็คือราคาที่ประมาณ 2.1 ตัวราคาที่ถัดไปก็จะไปที่ 2.27 หรือไม่งั้นราคาก็จะไหล sideway down ลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง 95 นะครับเราก็ค่อยเด้งกลับขึ้นไป แต่อันนี้คือเป็นจังหวะ sideway down นะครับสำหรับ CS ก็ไม่แนะนำให้เป็น VI นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดท่านเป็น VI ราคาก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะร่วงนะครับร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำ new low ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะลง new low ไปเรื่อยๆนะครับ ตัว MJD นะครับ ตัว MJD ราคาก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าราคาขึ้นไปแตะด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีจังหวะช่วงทำกำไรนะครับ ก็คือว่าตัวนี้เหมาะทำเป็น VI นะครับ เนื่องจากราคา sideway up นะครับ ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปที่ 2 ไปที่ 3 เรื่อยๆนะครับ จากเดิมที่ตอนนี้อยู่ที่ 1 กว่าๆนะครับ 1.99 ก็ราคาก็จะ sideway up ขึ้นไปที่ 2.28 นะครับ ฉะนั้นถ้าท่านลงทุนตรงที่ 1.99 ตอนนี้ท่านก็รอรับกำไรที่ 2.22 ในเบื้องต้นนะครับ ก็ไปตัด cut loss หรือเอาเงินไปทำทุน ถ้าสมมติว่าท่านมีเงินไม่ใช่เงินเย็นเท่าไหร่ ท่านก็เข้าแล้วก็รอออกนะครับ ก็คือเข้าเอาจังหวะสั้นๆนะครับเราก็ค่อยรอออกนะครับ เวลาที่ได้กำไร แล้วก็ถ้าเกิดท่านมีเงินเย็น ท่านก็อาจจะทิ้งไว้ตรงนี้ยาวเลยครับ เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าลงมาต่ำนะครับ อยู่ที่ 1.19 1.99 นะครับ ก็ถือว่าไว้ถือยาวได้เลย เพราะว่ากรอบ linear regression เขา sideway up นะครับ ราคาก็จะค่อยๆ บวกขึ้นไปนะครับ 2 บาทกว่าๆตัว U ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ตัว U ก็ลงมาแต่ด้านล่างกำลังจะทำตัวเด้งกลับขึ้นไปนะครับ การลงมานะครับเขาจะอยู่ในกรอบนะครับ ก็คือว่าเขาจะลงมาอยู่ในกรอบ แต่ไม่บางทีก็จะถึงจุดกรอบด้านล่างบางทีก็ไม่ถึงจุดกรอบด้านล่างนะครับเขาก็จะ sideway up ขึ้นไป อย่างตัวนี้ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเขาก็จะ sideway ลงมาจนถึงกรอบด้านล่าง แล้วก็ ค่อยๆผลักตัวเองขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ 2.46 นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ2 1.99 เช่นเดียวกันนะครับหรือ 2 บาทนะครับก็ ราคากำไรก็จะไปที่ 2.46 นะครับตัวนี้ก็ ทิ้งยาวได้เลยนะครับเป็น VI ได้นะครับสำหรับตัว U นะครับตัว GXB นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าราคาก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ราคาล่าสุดแม้ว่าอยู่ด้านโซนด้านบนของตัว linear regression แล้วนะครับแต่ว่ายังคงมีลักษณะขยายตัวขึ้นไปตาม Bollinger Band นะครับแล้วราคาก็จะ sideway ไปด้านข้างอย่างนี้นะครับสร้างฐานใหม่นะครับก่อนที่ราคาจะพุ่งต่อไปนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น VI ได้นะครับก็คือ ลงทุนระยะยาวนะครับแต่ต้องทนอดทนให้ได้กับการเหวี่ยงตัวลงนะครับของหุ้นนะครับแต่ตัวนี้ก็ราคา เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวท่านเองท่านมั่นใจเพียงเท่าไหร่นะครับที่จะลงทุนนะครับก็ท่านลงทุนก็พิจารณาดูนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าท่านเล่นแล้วท่าน ไม่อยากจะเห็นหุ้นราคาลงนะครับท่านก็ต้องตั้ง cut loss ตั้ง cut loss ไว้ก็จะเสียน้อยหน่อยนะครับ ก็คือต้อง cut ตัวนี้ออกไปเข้าตัวนู้นแล้วก็ไปเข้ามามันก็จะเสียค่าตงให้กับทางโบรกเกอร์นะครับแต่ถ้าท่านเห็นว่าจังหวะนี้เข้าแล้วก็ถือยาวนะครับก็อาจจะได้กำไรบวกเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโบรกเกอร์ก็แนะนำว่าซื้อซื้อขายขายขายซื้อนะครับ EGE นะครับตัวนี้ก็ราคาก็ ทำกำไรระยะสั้นนะครับจากราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.64 นะครับก็จะไปกำไรอยู่ที่ประมาณ 1.76 หรือ 1.76 นะครับก็ถึง 1.76 ท่านก็ cut profit ออกนะครับแล้วก็ไปเล่นหุ้นตัวอื่นนะครับเนื่องจากหุ้นตัวนี้ sideway down FVC นะครับตัวนี้ก็เล่นเป็น VI ได้นะครับเนื่องจากว่าราคานี้ก็ กำลังอยู่โซนขาขึ้นนะครับแล้วก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านก็ควรที่จะถือยาวนะครับสำหรับตัว FVC นะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.51 นะครับแล้วก็จะไหลขึ้นไปที่ 1.56 นะครับประมาณนี้นะครับ Elif นะครับ Elif ก็ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 1.16 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่โซนด้านบนของตัว Bollinger Band ซึ่งบีบตัวเข้ามานะครับก็มีโอกาสที่จะ ขยายตัวขึ้นไปด้านบนนะครับราคาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแต่ประเด็นคือเขามีการสลัดเม่านะครับมีแท่งเทียนสีแดงสลัดเม่านะครับแล้วก็พอวันถัดมาก็เป็นโดจิแล้วก็วันถัดมาก็เป็นมีการสลัดเม่าแล้วก็มีแบบนี้ก็หมายความว่าราคาในวันนี้ก็อาจจะเป็น sideway ไปด้านข้างถึง sideway down นะครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ volume นะครับถ้า volume เข้าราคาก็จะยังคงมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับอยู่โซนด้านบนประมาณ 1.24 ก่อนที่จะร่วงตัวลงมานะครับฉะนั้นตัวนี้ก็ เป็นหุ้นถือยาวได้นะครับก็แต่เข้าจังหวะให้ถูกนะครับเลือกเข้าจังหวะที่ต่ำสุดนะครับก็ ทุกตัว indicator ทุกตัวก็ยังอยู่แนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ก็อาจจะขึ้นไปที่ 1.35 แล้วก็ขึ้นไปที่ 1.40 นะครับ ยังไงตัวนี้ก็มี sideway up นะครับ ก็เข้าระยะยาวได้นะครับ BWG ครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ก็ราคาก็เริ่มลงมาด้านล่างเห็นไหมเขาก็ side ตัวลงมาด้านล่าง แล้วก็โยนตัวขึ้นไปด้านบน แล้วก็ sideway มาชนตรงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งพอมาชนตรงด้านล่างก็จะ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับฉะนั้นก็เป็นจุดกำไรที่เราเก็งได้คือราคาอยู่ที่ 1 บาทถึง 1 บาทถึง 1.35 นะครับ ก็คือบวกอยู่ 0.35 จุดนะครับ ฉะนั้นก็ตัวนี้ก็เป็นช่วงที่จะทำกำไรสำหรับตัว BWG นะครับ ท่านก็วางแผนแล้วแล้วกัน แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมตั้ง cut loss ถ้าเกิดท่าน ทำใจไม่ได้ถ้าราคามันร่วงลงมานะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็คือขึ้นอยู่ดีๆ แล้วราคาร่วงลงมา ถ้าเกิดท่านเป็นนักเล่นธรรมดาที่ เป็นทั้งธรรมดาทั่วไปคือเล่นราคาสูงอยู่แล้วก็ปล่อยก็ถือไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ก็ไม่ได้ตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ราคาก็ร่วงลงมาอย่างนี้นะครับ พอร่วงลงมาเสร็จท่านก็จะทำไงได้ ท่านก็ต้องมารอช้อนแถวๆนี้เนี่ยช้อนแถวนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาเด้งขึ้นไปทำกำไรนะครับ ก็เกือบจะเข้าไปจุดเดิมนะครับ แต่ยังไงสุดท้ายท่านก็ยังคงเป็นชาวดอยนะครับ แต่ว่าราคาตัวนี้มันสามารถที่จะ sideway up นะครับ ท่านก็อาจจะทนอดทนรอหน่อยนะครับ เพราะราคาก็ยังไงก็จะขึ้นไปที่ มากกว่าเดิมนะครับฉะนั้นถ้าท่านยังคงรับจุดนี้ไม่ได้ ท่านก็ต้องมีการตั้ง cut loss นะครับ ยังไงต้องตั้ง cut loss นะครับ KKC นะครับ ก็ราคาก็ ทำกำไรระยะสั้นนะครับ จากจุดนี้นะครับ เดิมทีอยู่ที่ประมาณยิง 1 1.01 หรือว่า 1 หรือว่า 1.03 หรือ 0 โอเคครับ 1.03 นะครับ ราคาอยู่ด้านบนตัวนี้แล้วก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปด้านบนที่ 1.35 นะครับ ตัวนี้ก็คือกำไร คือ 1.03 ถึง 1.35 นะครับ เป็นจุดที่เราจะเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ เนื่องจากว่าเขามีแนวโน้ม sideway down นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็ยังคงมีparabolic รองรับอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับ อันนี้ก็มีโอกาสที่เป็นว่าราคาจะร่วงยาวนะครับ เนื่องจากว่าเขาอยู่โซนด้านล่างนะครับ พอเขาอยู่โซนด้านล่างเขาก็จะร่วงยาวลงมาถึงชนแถวๆนี้นะครับ 0.80 นะครับคือกลับกันนะครับ ถ้าเกิดท่านบีบราคาของ Bollinger Band บีบตัวเข้ามา แต่ราคาอยู่โซนบนของ Bollinger Band ก็จะดีดตัวขึ้นด้านบน แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะดีดตัวมาด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ 0.8 นะครับ ราคาก็จะลงมา เราก็รอจังหวะที่ 0.8 ถ้าจะทำกำไรระยะสั้นนะครับ แล้วก็มันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ 1.35 นะครับ KKC นะครับ ก็เป็นขาลงเราก็ไม่ต้องเข้าไม่ต้องไปเล่น VI ไม่ต้องไปสนใจเขานะครับ เพราะเขาเป็นขาลงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านทุนพิจารณาดูนะครับ JP JSP นะครับ ราคาก็กำลัง sideway up นะครับอันนี้ก็ถือยาวได้เลยนะครับ ราคาก็เข้าที่ประมาณสัก 0.86 หรือถึง 0.92 นะครับ ราคาก็จะไหลขึ้นไปที่ 1 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นไปที่ 1 บาทนะครับ ก็ต้องดูจังหวะของ volume ด้วยนะครับ ถ้าเกิด volume เข้าราคาก็จะพุ่งพรวดขึ้นไปนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าจะเห็นว่าเขาบีบตัวเข้ามาแล้วราคาอยู่โซนด้านบน เขาก็จะขยายขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆนะครับ ต่างกับตัว KKC เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเกิดเขาบีบตัวเข้ามาแล้วราคายังอยู่สีแดงด้านล่าง ก็จะบีบไปทางด้านล่างนะครับ ก็ สังเกตเอาง่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เมื่ออยู่ด้านบนยังอยู่โซนด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปด้านบนนะครับสำหรับตัว JSP นะครับ อีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ทำกันระยะสั้นเรียบร้อยนะครับ ราคาตอนนี้ก็ขายกันน่าจะเรียบร้อยนะครับ หมายความว่าราคาก็จะไม่หนีจากตรงนี้ไปเท่าไหร่นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้เสร็จราคาก็จะ sideway down นะครับ ราคาก็ ค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือถ้าท่านขายตัวนี้ท่านก็มีกำไรนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ขายตอนนี้ท่านก็รอจังหวะให้เขาไหลลงมานะครับ แล้วก็ขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ตัดสินใจนะครับ ต้องมีการกั้นใจแล้วไปเล่นหุ้นตัวอื่นที่เป็นขาขึ้นเราได้กำไรเยอะกว่านะครับ ก็เอาทำอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ TRITN นะครับ ราคาก็ขึ้นมาชนด้านบนเสร็จก็มีโอกาสที่จะไหลลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น sideway down ท่านถ้าเกิดท่านทำกำไรได้แล้วนะครับ ขายที่ 2.0.28 ได้แล้วท่านก็ออกไปเล่นหุ้นตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ชี้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับว่า หุ้นทั้งหมดที่เรากล่าวมานี้มีแนวโน้มอย่างไรนะครับ ราคาต่ำ5บาทนะครับสำหรับตัวการสแกนหุ้นในวันนี้นะครับ ยังไงก็มีทั้งวิธีการสแกนหุ้น การตั้งค่า การอะไรต่างๆ แล้ววิธีการดูหุ้นนะครับ ยังไงก็ท่านก็ กรุณาจดจำและนำไปประยุกต์ใช้งานให้เป็นแนวทางของตัวท่านเองนะครับ อย่าเชื่อช anel นี้ทั้งหมดนะครับ แต่เชื่อสิ่งที่ท่านวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วก็ลงมือทำก็จะได้กำไรด้วยตัวของท่านเอง เพราะเป็นเงินของท่านเอง แล้วยังไงก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ ยังไงอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนแล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ